กราบนมัสการท่านอาจารย์ พระมหาทองมั่นสุทธจิตโต ที่เคารพอย่างสูง วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 แรม 3 ค่ำ เดือน 3 ปีมะโรง เป็นวันที่ 6 ของการปฏิบัติธรรม กราบอาราธนาท่านอาจารย์ได้โปรดเมตตาแสดงธรรม เพื่อชี้แนะหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อประโยชน์เกื้อกูลต่อการทำความเพียร เพื่อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม เพื่อประดับปัญญาบารมีของพระโยคาวจร และเหล่าโยคีผู้กำลังแสวงหาความจริงในร่างกายของตน ตามสมควรแก่เวลา ขอกราบอาราธนาเจ้าค่ะ
ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสท่านพระโยคาวจร และขอเจริญพรมายัง โยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน เอามือวางนั่งตามสบาย การปฏิบัติธรรมของพวกเรา ใกล้ จะครบกำหนด ยิ่งใกล้วัน ดูจากการส่งอารมณ์ โยคีส่วนใหญ่ ก็จะปฏิบัติกันได้ดี ไม่ว่าจะลุกจะเดินจะนั่งจะขยับตัว ก็มีสติมากขึ้น ก็เป็นที่อนุโมทนายินดีนะขอให้เราตั้งใจ นะทำไปเรื่อยๆ การประพฤติปฏิบัติ อย่างที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ หาโอกาสได้ยาก โยมทั้งหลายก็คงจะเคยชวน เพื่อนก็ดี แม้แต่คนในครอบครัว ส่วนใหญ่เราก็จะอ้างว่าไง คำที่ฮิตที่สุด ไม่มีเวลาใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็คืออย่างนั้นไม่มีเวลา แต่จริงๆนั้นเวลามี แต่ใจเรานะไม่เปิดโอกาสให้กับเขา เวลาแสวงหาได้ มีโยมอยู่คนหนึ่ง เป็นพยาบาล เวลาไม่ค่อยมี แต่เขาก็เก็บเวลาวันที่ลา นะไม่เอาไปใช้ เอามาใช้ในตอนที่ปลายปี อยู่ได้ถึง15วัน นะที่เขาอนุญาตให้ลา ถ้าเรามีความเพียรมีความพยายามมีความตั้งใจเห็นประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติแล้ว อาตมาว่า มันหาโอกาสได้ หาเวลาได้ ฉะนั้นเราจะต้อง มองให้เห็นประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติ ประโยชน์ของการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่านั่งแล้วก็นิ่ง นั่งแล้วก็สงบก็ไม่ใช่ จุดมุ่งหมายก็คือ ลดละกิเลสในใจของตัวเอง ทุกคน เมื่อได้เริ่มดูตัวเอง ดูกายดูใจ ก็จะรู้บ้างแล้วว่า ตัวเองมีกิเลสตัวไหนบ้าง ใหญ่ๆก็มีอยู่3ตัวแค่นั้นเอง โลภะ โทสะ โมหะ 3ตัวนี้ ก่อนที่มาเราก็มีอยู่ บางครั้งเราไม่รู้แต่คนอื่นเขาก็บอก จะเป็นคนใจร้อนก็ดีคนขี้โกรธก็ดี อยากไม่เลือกที่ก็ดี หรือว่าหลงติดนั่นติดนี่ติดละคร ถ้ามาเข้าปฏิบัติแล้วเนี่ย ใจที่รับการอบรม บางครั้ง ถ้าเรานำวิธีนี้ไปใช้ก็ได้ผลนะโยมนะ อย่างเราอยากจะได้เข้าได้ของเนี่ย ในฐานะ เวลาปฏิบัติธรรมนี้ อาจารย์ให้กำหนดว่าไงถ้าอยากได้อะไรเนี่ย นะ อยากได้หนอ กำหนดรู้ที่ความรู้สึกใช่ไหม นะอยากได้หนออยากได้หนอจากประสบการณ์ของโยมนะ ใหม่ๆมันก็จะดิ้นรนอยู่มันจะเอาให้ได้ แต่ต่อมาต่อมาเนี่ยถ้าจิตของเรามีกำลัง แล้วก็ปัญญาของเราเกิดว่าสิ่งที่เราอยากได้นะมันจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นมันจะค่อยคลายลงคลายลง แล้วก็ไม่เอา ฉะนั้นเราจะไปตามใจทุกอย่างไม่ได้นะเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยลองฝึกอบรม การมาปฏิบัติธรรมแบบนี้เขาเรียกว่ามาอบรมจิตเพื่อให้เกิดปัญญา ฉะนั้นการอบรมก็ต้องใช้ ความอดทน ไม่ว่าจะเป็นโลภะก็ดีโทสะก็ดี ความไม่พอใจความไม่ชอบใจ วันแรกๆมามีขนาดไหน ผ่านมา 3-4 วันแล้วลดไปเท่าใด มานะความถือเนื้อถือตัวก็เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะตั้งใจประพฤติปฏิบัติและตั้งใจกำหนด เชื่อว่ากิเลสทั้งสามตัวนี้จะลดลง อย่างโมหะความหลงความติดก็เหมือนกัน ติดหนังติดละครติดลูกติดหลาน มา 2-3 วันแรกเราก็ยังมองเห็นหน้าเขาอยู่ พอเห็นก็เห็นหนอคิดถึงก็คิดถึงหนอ ถ้ามันกำหนดนะ มันจะค่อยจางไปจางไป แล้ววันนี้แทบจะไม่คิดถึงเขาเลย อยู่กับรูปกับนามของตัวเองได้ หลวงพ่ออสภะบอกถึงอำนาจของสตินะโยม ท่านอุปมาว่าสติเนี่ยเหมือนกับตำรวจ ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีอำนาจที่ดี กิเลสก็เหมือนกับโจร โจรกับกิเลสไม่ใช่โจรกับตำรวจเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย ตำรวจหนีหรือว่าโจรหนีโยม ส่วนใหญ่นะ กิเลสโจรจะหนีก่อน กิเลสของเรากับสติปัญญาก็เหมือนกัน เจอกันเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเรามีกำลังก็จะถอยไป อ่อนกำลังลงแต่ไม่ไปหรอกเพราะมันยังอยู่ในใจของเรา ฉะนั้นให้เราหมั่นกำหนดฝึกหัดตรงนี้ เพื่อที่จะไปทำอะไร ไปฝึกหัดตอนที่บ้านด้วย ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่าจบคอร์สแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร จริงๆแล้วเราฝึกตรงนี้เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวัน อยากได้อะไรไม่พอใจอะไรกำหนด ถ้ากำหนดได้ตรงนี้ขาด กำลังของเรามี ต่อไปเราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ได้ยินก็ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ อาจจะสักแต่ว่าได้ยิน หรือว่ามีความไม่พอใจ แต่ว่าไม่กลายเป็นกายกรรมวจีกรรม ต้องไปใช้เขา ต้องไปบังคับเขา อันนี้จะไม่มี ถ้าเราได้อย่างนี้ไปเนี่ย คุ้มค่าโยม โยมที่กลับไปอยู่บ้านพ่อเห็นพ่อก็ดีใจ แม่เห็นแม่ก็ดีใจ สามีเห็นภรรยาเห็นก็ดีใจ ลูกเห็นก็ดีใจ แต่ถ้าเรากลับไปยังเหมือนเดิมยังร้ายเหมือนเดิม ก็จะมีคำถามอยู่เรื่อยๆว่ามาปฏิบัติตั้งหลายครั้งแล้ว เราก็ยังเหมือนเดิมอยู่ โลภก็ยังเหมือนเดิม โกรธก็ยังเหมือนเดิม หลงก็ยังเหมือนเดิม บางครั้งหนักกว่าเก่าอีก เพราะว่ามันอดกั้นมาอยู่ในสำนัก เนี่ยพอไปเจอตรงนั้นโอ้ทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้ ฉะนั้นวิปัสสนาเนี่ยเขาไม่ให้กั้นแต่ให้กำหนดรู้ ดังนั้นทุกอย่างหลวงพ่อประจักษ์จะพูดอยู่เสมอว่าวิธีเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ท่านจะให้หลักง่ายๆก็แค่กำหนดดูรู้ตาม